คือเราได้แจ้งไปทุกระดับนะฮะว่าเราพร้อมที่จะเจรจา แล้วก็ได้แจ้งไปทางรัฐมนตรีต่างประเทศของอินโดนีเซียในฐานะประธานอาเซียน แล้วก็ได้ผ่านไปทาง คณะผู้แทนถาวรด้วยเกี่ยวกับท่าที ที่สม่ำเสมอของเรา ว่าเราพร้อมที่จะเจรจา แล้วก็มันก็มีกลไกที่จะ ใช้อยู่แล้วนะฮะ จะเป็นในระดับท้องถิ่นระดับ RBC GBC JBC JC แล้วก็ที่สำคัญคือในระดับ JBC มันก็มีการประชุมที่บก.แล้ว นะฮะแต่ว่า เที่ยวนี้ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี่ ทางฝ่ายกัมพูชาก็ตอบปฏิเสธนะฮะโดยเฉพาะในระดับทหารท้องถิ่น ก็บอกว่าไม่สามารถที่จะพูดจาได้เพราะว่าทางพนมเปญยังไม่ได้สั่งมา ด้วยเหตุนี้มันก็เป็นการแสดงให้เจตนารมณ์ของกัมพูชาที่ไม่อยากที่จะ ทำการเจรจาก็อยากจะปะทะ อย่างเดียวซึ่งทั้งหมดนี้ ก็เป็นมีความจำเป็นที่ทางรัฐบาลไทย คือทั้งรัฐบาลร่วมกับทางฝ่ายกลาโหมคงจะต้องปรึกษาหารือกันว่าเราคงจะต้องมาทบทวนนโยบาย ความสัมพันธ์กับกัมพูชาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็ได้เริ่มมีการปรึกษาหารือกันบ้างแล้ว ก็ผมก็ได้คุยกับท่านรัฐมนตรีกลาโหมแล้วนะฮะท่านมีอาจจะเดินทางไปที่ชายแดนวันนี้นะฮะหลังจากประชุมครม.ก็เมื่อกลับมาคงจะต้องมานั่งคุยกัน แต่เราก็ยังจะเพียรพยายามอยู่เพราะว่า ก็ยังมีกำหนดที่จะพบผมเองจะมีกำหนดที่จะพบกับฮอนำฮงนะฮะในช่วง ก่อนการประชุมสุดยอดอาเซียนที่จาการ์ตาแต่นี่มันอีกหลายวันแต่ว่าการปะทะมันยังมีอยู่นะครับผมคิดว่าก็จะมีความจำเป็นที่ทางฝ่ายกรุงพนมเปญ จะต้องตั้งมั่นในการที่จะนำไอ้สันติภาพมากลับมาอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ส่วนประเด็นที่สองก็คือไอ้ความจำเป็นในการทบทวนนโยบายมันก็ไม่ใช่แค่ว่า พฤติกรรมของทางฝ่ายผู้นำกัมพูชาเท่านั้นเองนะฮะมันก็มีความจำเป็น อย่างยิ่งที่รัฐบาลไทย จะต้องปกป้อง ความปลอดภัยของชีวิตของประชาชนชาวไทยเราคงจะปล่อยให้เห็นสภาพ ของการที่พี่น้องชาวไทยตลอดแนวชายแดนถูกกระทำโดยฝ่ายกัมพูชา แล้วก็ต้องโยกย้ายถิ่นฐานภายในประเทศของตัวเองอันนี้มันเป็นหน้าที่อันสูงสุดของรัฐบาล ที่จะต้องให้ความมั่นใจและก็ความมั่นคงทางสภาวะจิตใจแล้วก็ทางด้านร่างกายของประชาชนก็เป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินการแล้วก็จะต้องให้ทางฝ่ายกัมพูชาได้ตระหนักอันนี้เพราะว่าเรา คำนึงถึงคุณค่าของชีวิตของมนุษย์นี่เป็นเรื่องสำคัญ นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากส่วนเขาจะเป็นยังไงอะไรก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าเราจะต้องทบทวนนโยบายอย่างแน่นอนเพราะว่าในช่วง2 ปีกว่าที่ผ่านมานี่มันเป็นนโยบายที่อดกลั้น อย่างที่สุดนะฮะใช้วิธีการเจรจาแล้วก็ไม่โยงเรื่องหนึ่งไปยังอีกเรื่องหนึ่งปะทะกันนี้ก็ต้องว่ากันไปแต่ว่าชายแดนด้านอื่นๆก็ยังทำมาค้าขายกันอยู่ แต่มันถึงเวลาที่เราจะต้องทบทวนเพราะก็มีเสียงเรียกร้องมาจากประชาชน ทั้งที่ชายแดนแล้วก็ในกรุงเทพ ว่าทำไมรัฐบาลนิ่งเฉยแล้วก็ไม่ให้ความมั่นคงมั่นใจต่อประชาชนชาวไทยมันก็ถึงเวลาแล้ว
หมายถึงว่าถึงเวลาที่ต้องปิดด่านทั้งหมด
ก็คงต้องมาทบทวนทั้งหมดนะครับมันก็มีเรื่องทั้งการค้าขายเรื่องของด่าน เรื่องของ ความร่วมมือต่างๆนะฮะในทุกระดับทั้งทวิภาคีในกรอบอาเซียนในกรอบ GMS มันก็ต้องมาดูกันทั้งหมดนะครับ
จะต้องส่งทูต